ไปดีสบายดีพี่น้องกลองไปถุกหมองถุกบอลมันนี่รีวิวหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองให้พี่น้องไปเบิ่ใไไปชมเด้อมันนี่เด้อว่าคือเป็นโอกาสแรกของเบาเสากับ,บ่าได้เนาะเอะอกแตกแหกมันเลือลำอิกลำกอแหละ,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 ะได้มาเที่ยวที่จังหวัดระยอง ในครั้งนี้เนาะแลกาเทือว่าเก็บภาพบรรยากาศนะสดๆยามเช้าเนาะต่งะะางานะเก่ามงเ้าเนาะแดดกับที่ออกแห้งแน่จักหน่อยนะรีวิวให้นะอ่ากรมีพี่น้องเข้าได้เบ่งได้ชมเนาะอ่านละักจับตื่นนอนแล้วเฮาก็ลงมานั่งเรียนอยู่ที่หาดนะนั่งเรียนจิบกาแฟ,ฟบอรหรือว่านั่งพักผก่อนส่วนกายเนาะ มากับน,อนอบ้องๆแบบเคยไอ้เนาะเอามาเที่ยวนะก็จะมีแขกต่างชานะงติเนาะแขกต่างชาติมาเที่ยวเนาะะแก่การพักผนะ่อนเนาะเพราะว่าจะเป็นโฮมอยู่เตย์เมือ่อเป็นโฮมเนาะมีต้นไม้อยู่แคมอเอ็งดูสิมีแขกต่งกางชาติมาพักผ่อนนะก็ถือว่าโอกาสดีเนาะรีวิวให้พี่น้องอเขาได้เบิ่งเด้อได้เบิ่งน้ำกันเนาะ นี่มันการต่างชาติและนางพอนนี่เป็นอย่า,างานี้นนนนนนเนาะแล้วพอเขาจะพานางเลาะเลยนางเลาะให้พี่น้องเขาได้เบิ่งได้ชมน้ำกันเนาะเต้นเต้นแห้งเต้นเต้นแล้วดีใจเนาะตะตันเอ็ดตะตันเอ็ดได้พี่น้องเดอ้อเ่าต่ากับตันทิพยคือกัน,ดกนได้มาลเลยคือโอกาสเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเขาได้เบิงงบ่งเนาะเบิ่งได้ชม นีอันนี้จะเป็นชาวต่างชาติเนาะเจ้มามาท่องเที่ยวหรามาพักผ่อนเนาะที่จุไหม่งามหราเน่ยเนาะจะเป็นหาดพรอมจุดบดมือนมนี่ยมบดมือเนาะอเสเี่ยแต่ก็จะมีผู้ปูจังหว่าดังน้ำเนี่เนี่ยดูรอบๆดูรอบๆเลย กว้างสุดหูสุดตาเลยพุ่นล้วเนาะเอ้ยพุ่นเบิดเลยหมอแก้การหมอพักก่อนเนาะหาดไม่ต้องเพิงทางนี้เพราะว่าเป็นหาดอันส่วนตัวเนาะเจ้าบุบบอไออาร์ตจะบอยไออาร์ตเกิดไปนะจ้บอยไออาร์ตเกิดไปหมอเกิดหมอสำหรับคนที่เออบ่มักความอ่าอย่างเกิดบ่มักความไออาร์ตหรือว่าบ่มักความทับสน คุณว่ายปันไดเนาะคือว่บะมาะมาที่นี่ได้ในรีวิวให้พี่ๆน้องๆเขาได้เบิ่งได้ชมกัน,รรากาน,นวนะ่บน <c oughs> า,นวนะาบรรยากาศชุดน้ำเซาตื่นสวยในมือนี้ตื่นสวยในก็เลยเก็บภาพบรรยากาศตอนตะเวนขึ้นหรือว่าตอนเช้าๆเ,เนาะบรรยากาศสดีสดีแหละแต่ว่าตรงน,นี้จะสวยแต่พอจะกลับมาได้เนาะแดดออกแห้งแน่แล้วอา่าเป็นเช่นี้เนาะจะเป็นชาวต่างชาติเดี๋มา Ờ, nhang lọ hát lơi sút xanh ngủ sai tạp là phụ trong phường gần hai phủ à bê lệ nam đi phăng

สวยงามหรลาะเน,นี่ยกรทั้งกับสิมนีขายของ,องอของอ,องอยู่ข้องกิ่นใารนำใครของอยู่ข้งกินอะไรจะเป็น่นห้องแคมเป็นบ้านพักเงือนถักแมนเบิดแหละบริเวณนี่บริเวณแคมหาดนี่เนาะอะไรมาขึ้น,เนีเขาก็ได้พัก เดซเซาเป็นห้องเป็นเพื่อนหลังหนึ่งเลยหลังหนึ่งเนาะซองสันส้นอ่าสั้นที่หนึ่งกันหรือว่าสั้นลุมซองหองเนาะสั้นที่สองเป็นีกสามหองเรียว่าหาหองเนาะงานหลังหนึ่งก็ถือว่าค่าเช่าอยู่ที่หกพันหกพันกว่าบาทเนาะหกพันหางหางหอง เหมาะหลายสำหรับปลากรอ,าาอบคัวมาปักกอนหรือว่า,าเทียวเนี่ยปูเคยมากับโอ้มาเห็นกันสนบสอ,ออนเลยบ๋าสาวกับสออนคือกันรถใจญ่บ่ได้เก็บภาพบรรยากาศให้ปู่บานอยู่เฮือนปู่บ่ได้มาเบิง่งน้ำกันอีกเจ๊นึงอันนี้จะเป็นต้นใหม่ต้น,นยังนอ,อนันี้เนาะ รีวิวหาดแม่ลำพึงห้เบิ่งเดอพี่น้องเดอโอากาสหนึ่งโอากาสแรกครั้งแรกของชีวิตที่ได้มาหาดแม่ลำพึงจังหวัดระยองแห่งนี้งาอไก่เลยใกล้หาดงาวไก่เลยชุดส่หูไซตาน้ำก,กว้างน้ำก,กว้างทะเล สมวาัทะเลแล้วเนาะห่างพุส่หูใสต่ตาเนมบุเห็นเลยไอ,อ,อสอิขับขักขับตกฟังแต่ยังหอน,น้อย,ยังน้อยงานขบุมนลุอั้งงนำก็ได้ตามสบาย ตมามน้ำพยัคฆ์ใสเลยลงอาบน้ำแล้วก็ขึ้นมานอนเล่นหยุดแถวหาดหาดรายแห่งนี่ก็ได้โอเคบ่เป็นหยังนี้นะจําใจชอบตามใจมากพ่ดมดีขนาดต้นไม้โอ้งามหลายเป็นระเบียบพ่มบัดเมือ่อนอนเล่นไอ้บัดเมื่อไปมาหมู่บ้านเนี่ยมาคำผลอัาานมาคำมาหอดพี่จนมืดมาอดพี่จนมืดเลยบ่ได้เห็นภาพอหยังเลย ว่าที่เก็บภาพตอนแรงๆพี่น้องเขาได้เบิง่งก็ได้เพ่็จะออกมาจตกกรุงเทพกัดหอดพี่กัดสองชั่วโมงกว่าเนาะออกจากกรุงเทพกับพานพานสัตว์เสือพานชนบุรีนะจากมหาหอระยองแต่อีกเนีายเวลาเดิน,นทางกับสองสองสองชั่วโมงกว่าอืมสองชั่วโมงกว่าถึงฮอดสีเนาะมาฮอดสี่มันต่ำประกอบออกไปุ่่้น ออกแต่กรุงเทพก็อสีม่วงแรงสีมงแรงก,กว่าเกือบหามงับไอ้นสีม่งแหละกวสงสีมงแหละนันก็เป็นคนกระจเหลนนำอยู่เนี่ยรีบรอเรียบรออยู่พื่ต่างชาติกระจลงไปนเร่อน,นำนีอ่ออาเงี้ยเนี่ย เอออ่านกระโทตฟังตาตื้อตาดเลยอุอนหออือัืออืันะกเงอือนหลังออืออืออืออนออืออืออั่นือนืออืออนอ้ืออืองืออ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 ยออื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 อออออห้องอยู่ลุม,มอมออ น้องๆเขาเคยมากก็เลยก็พามาเที่ยวน้องๆเคย่อยๆเนี่แหละเพื่อให้มีโอกาสเที่ยวแล้วก็ไปพาไปบิงึงเนาะนี่แหละมาน้ำกันน้อง,องๆเอื่อยๆป้ามานไง

กันเัียลงเล่นน้ำกันเล่นได้สบายแม่ทีมนไหนล่ะหานหน้ามาดิอ่ะมาดีครับก่อนมาดีนี่ไปลงเล่นน้ำเลยนั่นอู้ีดีโอ ถ่ายวิ่งอ๋ออ้าโอเคเอ่อเนี่ยเนี่ยฮู้ยบัปาเมื่อกี้เลฮะปาอยังนั้นปาอย่างนี้โอ้โหลาวถลกไหลาลกไหลไหลเยฮะปาไหลบอกเราหันกลุ่มเด็กตาเก่ง

เตรียมงานลามาอ่าวตักแหง,งแหงแต่ว่าแดดมันยังหอนแนมแดดสวยเลยโอโอเคซัมน,นี่แหละเนาะน้องเนาะดีวีไ้เบิง่งตัมน,นี่แหละป่ารวมๆอา่าักหลายเด้อใครอยากมาเที่ยวก็มาได้อา่อาแม่ลำพึงจังหวัดละ ยอง่เปเรียอธิบาอคลิปเลี้ยวกับต่อเอ้ยัอันนี้แค่วไว้ล่งยูทูบ e ดอกอสบายดีสบายดีพบกันใหม่คลิปหนะ้า